เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะ วันนี้เรามา ดำน้ำสองที่นะคะ ที่เกาะพีพีแล้วก็เกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือกำลังจะกลับภูเก็ตกันนะคะ สนุกมากเขาบอกว่าน้ำใสอะเห็นปลาปลามีแต่ตัวน่ารัก ขอดูสมาชิกหน่อย หน้าไม่ ไปแล้วสปีดโบ๊ทของเรา แล้วเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ บ๊ายบาย